สวัสดีค่ะ ชื่อนุชนะคะ วิภาพรคำให้สุขค่ะ อายุ 45 ปีค่ะ เมื่อก่อนนี้มีปัญหาสุขภาพก็คือเป็นไมเกรนขั้นรุนแรง ถึงขั้นว่าเราเครียดอะค่ะว่าทำไมถึงปวดหัวตลอดเลย ก็หาวิธีรักษาคือไปปรึกษาคุณหมอเนาะ คุณหมอก็ให้ยามาทาน แล้วก็ ทานมาเรื่อยๆ จนเป็นเดือน2เดือนค่ะ ก็ไม่ดีขึ้น เขาก็เลยเริ่ม ให้ยาแรงขึ้นก็คือฉีดยา เขาก็บอกว่าคุณหมอว่า ลองไปฝังเข็มดูไหมค่ะ ฝังเข็มแล้วก็นวดเพื่อที่จะให้แบบว่า เราแบบหายปวดหายผ่อนคลายเพราะว่า เวลาเราปวดหัวเราแบบ มันตึงไปหมดเลยค่ะ ทั้งตัวมันเหมือนกล้ามเนื้อเราอะค่ะ มันมัด นะคะ ทรมานมากเลยค่ะ ช่วงนั้นใช้ชีวิต ค่อนข้างทรมานค่ะก็ไม่ได้หายค่ะแต่ว่าได้โรคเพิ่มมาก็คือทำให้เป็นโรคหัวใจตีบ ค่ะ ก็เลยทำให้เราเครียด ว่าไม่อยากใช้ชีวิต จนกระทั่งนะคะได้มาลองทานผลิตภัณฑ์ Pollitin ก็คือลูกสาวแนะนำว่าแม่เห็นปวดหัวกินยาเคมีมานานแล้วก็ไม่หายสักทีเขาบอกว่าเป็นอาหารเกี่ยวกับการบำบัดนะแม่ทานดูลองทานดูเผื่อจะดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจลองทานดูค่ะ พอได้ลองทาน Pollitin ไปนะคะ ประมาณ 3 วันรู้สึกว่าเราเบา เบาในที่นี้หมายความว่าตื่นนอนตอนเช้ามาค่ะ คนเป็นไมเกรนอาจจะมันจะมึนหัว มันจะไม่โล่งบ้านจะหมุนอะไรแบบนี้ แล้วก็อารมณ์เราก็จะหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนั้นรู้สึกเราตื่นมาแล้วอารมณ์ดีแล้วแบบมันรู้สึกเบาเนื้อเบาตัว แล้วก็ไม่มึนหัวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยอารมณ์เราก็ดีขึ้นนะคะ เราก็เลยห่างจากยาเคมี ที่เราเคยทานทุกวันทุกวันเงี้ยค่ะ เราก็เลยลองงด แล้วก็มาทาน Pollitin นะคะ หลังจากนั้นก็รู้สึกเรื่องปวดหัวเนี่ยค่ะ ห่างออกไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้นะคะ หนูสามารถขับรถนะคะ ไปไหนมาไหนได้ เองใช้ชีวิตแบบเหมือนคนทั่วไปได้อะค่ะ ไปข้างนอกอยากไปเที่ยวก็ได้ไป อยากไปไหนไปต่างจังหวัดก็ได้ไป หัวใจตีบที่นุชเคยเป็นนะคะ เวียนหัวปวดหัวทุกสิ่งอย่างก็ดีขึ้นได้ใช้ชีวิต ตอนนี้มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ